insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ก้าวไกล เหมายกแผง สิบ รัฐมนตรี อภิปรายไม่ไว้วางใจ ล็อกเป้า เน้นถล่มพี่น้องสามปอ วอนอย่าประวิงเวลาซักฟอก เกรงรัฐบาลลาออก ก่อนกฎหมายลูกเสร็จ เกิดอุบัติเหตุทางการเมือง วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐวุฒิบัวประทุม สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงการยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล หรือทั้งคณะตามรัฐธรรมนูญ มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ว่าขณะนี้กระบวนการเตรียมอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคร่วมฝ่ายค้าน ทั้งรายชื่อรัฐมนตรีและประเด็น ได้เสร็จสิ้นตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยรับผิดชอบเป็นหลัก โดยในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายน จะเปิดให้สสร่วมเซ็นชื่อในญัตติ และจะยื่นญัตติต่อนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ตามกำหนดที่นัดหมายไว้วันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ เมื่อถามว่าจะมีพรรคร่วมฝ่ายค้านบางพรรคขอเปลี่ยนชื่อรัฐมนตรีหรือไม่ นายณัฐวุฒิกล่าวว่าในภาพใหญ่พรรคร่วมฝ่ายค้านเห็นตรงกันว่ารายชื่อรัฐมนตรีทั้งสิบคนคือรัฐมนตรีที่พรรคร่วมฝ่ายค้านจะอภิปราย แต่อาจมีความแตกต่างในความลึกของข้อมูลรัฐมนตรีแต่ละคนที่ยังมีรายละเอียดและหลักฐานเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆ เมื่อถามว่าพรรคก้าวไกลจะอภิปรายรัฐมนตรีกี่คน นายณัฐวุฒิกล่าวว่าพรรคเตรียมจะอภิปรายรัฐมนตรีทุกคน เพราะการอภิปรายรัฐมนตรีคนหนึ่งอาจมีความเชื่อมโยงกับรัฐมนตรีคนอื่นด้วย เช่นรองนายกบางคนที่ได้โควต้าพรรคการเมือง ทำหน้าที่กำกับดูแลหลายกระทรวง อย่างไรก็ตาม พรรคก้าวไกลจะเน้นน้ำหนักไปที่สามปอ และไต่ระดับลงมาถึงนั่งร้านต่างๆ ว่ามีส่วนร่วมในการบริหารราชการแผ่นดินที่ผิดพลาดหรือทุจริตอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ